สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆ คุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้เลยราคาเบาๆด้วยนะครับ รถสวยสุดๆจริงๆนะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Vigo Cab 4 นะ 4 ประตูนะครับ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3.0 ปี 2006 นะครับ ฟังราคาดีๆนะ ได้ยินราคาแล้วห้ามตกใจโดยเด็ดขาดเลยอ้าวนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ 200,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะสำหรับรถคันนี้นะครับToyota Hilux Vigo นะครับเครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะ 4 ประตูนะครับสีสันสวยงามเลยนะนี่นะครับสภาพนะสีสันสวยงามจริงๆนะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับคันนี้นะ ตัว G กูดเลยนะคันนี้มาดูภายในเลยนะครับนี่ ดูสภาพภายในเลยนะครับเกียร์ออโต้นะภายในลายไม้นะครับเอาซูมลายไม้ให้ด้วยนะนี่นะครับแอร์แบ็กคนขับเบรก ABS กระจกไฟฟ้านะเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดเลยช่วงล่างดีมากภายในหุ้มเบาะหนังนะครับนี่ภายในได้ลายไม้นะครับกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นหนาวเลยนะครับ ตัว G กู้เลยนะตัวท็อปเลยตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้นะขอย้ำเลยเกียร์ออโต้นะครับ run ดีมากๆสีสันสวยงามอ้าวดูคัสซีให้หน่อยนะครับนี่เช่นเคยนะรถของเรานะครับต้องได้ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆอ้าวนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมุดดูให้ดูคัสซีเลยนี่นะครับนี่คัสซีสวยมากๆเลยนี่ตำแหน่งคัสซีนะครับอ้าวแพนให้หน่อยนะครับนี่นะคัสซีนะครับนี่ดูเลยนะครับคัสซีสวยเลยคันนี้รับประกันไม่มีน้ำท่วมแน่นอนหน้าหลังเดิมนะคันนี้อ้าวนี่สภาพท้ายนะครับ Toyota Hilux Vigo นะเครื่องยนต์ 3.0 ตัว G นะดูเลยนี่ G Good นะครับเกียร์ออโต้นะมาดูท้ายเลยนะครับ อ้าวนี่สภาพท้ายนะ นะครับ นี่สภาพท้ายนะครับนี่ มีการเก็บสีมาให้สวยงามนะแต่ไม่ต้องตกใจนี่เม็ดอาร์คเดิมนะนี่เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับนี่สภาพดูด้านนี้ด้วยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ มีร่องรอยการเก็บสีเพื่อความสวยงามเฉยๆไม่ต้องตกใจกระบะแม็กไลเนอร์ไม่ได้เจาะด้วยดูลอนกระบะให้ด้วยนะครับดู นี่นะลอนกระบะสวยมากๆเลยนะครับนี่สภาพจริงๆกันแบบนี้เลยนะครับเราให้ดูกันสดๆดูกันแบบนี้เลยไม่มีหมกเม็ดนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะสภาพรถจริงๆเป็นยังไงเรารายงานเราแจ้งแบบนั้นจริงๆนะครับอ้าวรถของเรานะนี่สภาพภายในนะครับ ภายในหุ้มเบาะหนังนะอ้าวแอร์แบ็กคนขับ ลายไม้ได้ลายไม้ด้วยนะเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายเลยคันนี้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นหนาวเฉียบเลย ดูเลขไมล์ให้ด้วยนะครับ ซูมเลขไมล์ให้หน่อยนะครับนี่เลขไมล์แท้ๆนะ เห็นไหม นี่นะครับ ซูมเลขไมล์หน่อย เลขไมล์ 200,000 นะครับหน้าหลังเดิมเลยนะ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับคันนี้เช่นเคยนะ นี่ติดเครื่องแล้ว นะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะ นี่นะครับ มา Toyota Vigo นะครับคันนี้เกียร์ออโต้4ประตูนะครับอ้าว มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับอ้าวนี่นะสภาพมาดูนะครับตำแหน่งที่เราต้องดูอันนี้ฝากระโปรงนะฝากระโปรงถอดทำสีนะไม่ต้องตกใจนะครับถอดทำสีให้สวยงามนะ แก้มซุ้มซอกเสาเดิมคานหน้าเดิมนะดูเลยตัว R นะครับคานหน้าด้านขวานะตัว R นะครับคานหน้าด้านขวานี่คานหน้านะเลขคานอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ครบนะนี่เม็ดอาร์คอยู่นะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมนะนี่คานหน้าด้านซ้ายตัว L นะครับคานหน้าด้านซ้ายเดิมเลยนะเม็ด น็อตฝากระโปรงนะครับถอดทำสี นะตามอายุรถนะครับไม่ต้องตกใจนะแผ่นกันความร้อนอยู่เหมือนเดิมเสียงเครื่องปกตินะมาดูแส้กันเลยนะครับดึงแส้ดูเลยนี่ควันอายไม่มีเลยจริงๆนะเครื่องดีเกียร์ออโต้ run ดีสุดๆนะครับไม่มีสะดุดเลยคันนี้นะ มา เช่นเคยนะเดี๋ยวทดลองขับกันให้ดูนะครับรถของเรานะ รถพร้อมใช้งานเลยคันนี้เกียร์ออโต้ขับสบาย นะไม่มีสะดุดเลยคันนี้ช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับ สมาชิกท่านใดนะที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้อยู่นะครับขอแนะนำเลยคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ตัวจีกูดนะลายไม้ด้วยเนี่ยแอร์เย็นหนาวเลยกระจกไฟฟ้านี่ใช้งานปกติเลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะเดี๋ยวทดลองขับกันเลยนี่ไปเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะนะรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาเบาๆนะคันนี้ 209,000 บาทเท่านั้นนะไม่มีที่ไหนขายนะครับนี่ช่วงล่างดีมากเลยนี่เกียร์ออโต้ run ปกติเลยนะไม่มีสะดุดจริงๆนี่เหยียบกันให้ดูเลยเนี่ยนี่นะครับ ช่วงล่างดีเกียร์ run ดีนะนี่ เข้าโค้งกันเนียนๆเลยนี่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับเครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้ปี 2006 นะครับราคาเราขายอยู่ที่ 209,000 บาทนะฟังไม่ผิดนะครับ 209,000 บาทนะโอ้ จ่ายเงินสดเรานี่รับรถรับเล่มไปเลยนะรถพร้อมใช้งานจริงๆคันนี้ ไม่มีที่ไหนกล้าขายนะนอกจากที่นี่ที่เดียวนะครับอ้าว นี่มาแล้วนี่ทดลองขับกันให้ดูแบบนี้กันเลยนะ นี่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ขับกันให้ดูสดๆนะ ดูกันแบบนี้เลยนะครับ นี่มาละ นี่เกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าด้วย มาละ นี่นะครับมาแล้วนะ ขับกันดูให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับอ้าว นี่สดๆกันแบบนี้นะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีย้อมแมวรายงานทุกซอกทุกมุมนะครับอ้าวมาเลยนะ นะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับขอแนะนำเลยคันนี้ Toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ 3.0 นะครับเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะปี 2006 ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง 200,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่ดูแล้วชอบนะด่วนๆเลยรีบโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับหรือท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเรามีรถไปรับที่บขส.นะนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับจ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ